ครับแตงหน้าฝนนะครับ นี่ครับ แตงเล็กนะครับ ปัญหามันก็คือ ดอกตัวผู้มันจะเยอะนะครับ นะเพื่อนๆคนไหนมีวิธี ให้ดอกตัวเมียเยอะ บอกด้วยนะครับ นี่ผมปลูกอยู่ประมาณ12ร่องนะครับ ก็ร่องไม่เยอะ ตอนนี้ก็เริ่มมีลูกแล้วครับ นี่ครับ ดอกตัวผู้จะเยอะนะครับนี่ครับ เยอะมากนะครับ หน้าฝนปัญหาก็เชื้อราก็เยอะนะครับ แทบจะใส่ปุ๋ยไม่ได้เลย ปุ๋ยทางน้ำ ผมต้องพ่นฮอร์โมนนะครับ ตอนเช้าเกือบทุกวันเลยนะครับ อันนี้ตอนเย็นผมก็คิดว่าจะพ่นทุกเช้าทุกเย็นเลยนะครับ นี่ครับ คือแตงมันโดนน้ำมันจะใบแล้วก็ต้นมันจะสวยมากนะครับ ยอดนี้พุ่ง นะสูงถึงค้างนะยังไม่พอพ้นค้างอีกนะครับขนาดเสริมไปสองเส้นแล้วก็ยังพ้นอยู่นะครับสุดปลายมือ นะแต่ว่าดอกตัวเมียไม่เยอะ ลูกไม่เยอะนะครับ นี่ครับ ใบนี่เยอะมากนะครับตัดไม่รู้กี่รอบ ชุดนี้ผมเก็บตั้งแต่วันที่7นะครับวันนี้วันที่16ก็ประมาณ78 วันนะครับประมาณ8วันนะครับอาทิตย์หนึ่ง ประมาณนี้ครับ ดูครับโดนลมนะครับ ค้างนี่ร่วงเลยนะครับ ตอนเย็นนี้ผมเลยพ่นฮอร์โมนนะครับตกทุกวันเลยครับฝนนะครับ ข้างล่าง นู่นอีกนะครับ น้ำนี่ต้องใช้เครื่องสูบน้ำ ข้างบนนี้ประมาณ4ร่องนะครับ นะเพื่อนๆไหนที่ปลูกแตงนะครับแนะนำหน่อยนะครับการดูแลแตงหน้าฝนนะครับ เราต้องใช้ปุ๋ยสูตรอะไรบ้างนะครับ เห็นหลายช่องเขาใช้ปุ๋ยสูตร8 24 24นะครับ แล้วเขาก็ พ่นเอานะครับ ตอนนี้ผมก็ งดปุ๋ย15มาหลายวันแล้วใส่ปุ๋ยแต่13 13 21แต่ว่าฝนมันตกผมก็เลยใส่ไม่ได้ เลยต้องใช้ฮอร์โมน บำรุงมันทางใบนะครับทุกวันนะครับ ก็ถือว่ามันลูกออกมามันก็ยังสวยอยู่นะครับบางลูกก็งอนะครับ นี่ครับ นี้วันนี้แม่เก็บไปแล้ว นี่ครับ บางรูปมันก็ไม่สวยนะครับ หัวลีบก้นโตนะครับ บางทีก็หัวโตก้นลีบ บางทีก็งอนะครับ แทงออกมาก็งอเลยนะครับ นี่ครับ พันธุ์รัชดา แต่คนปลูกพันธุ์อะไรบ้างครับ แนะนำด้วยนะครับ ข้างล่างผมก็ปลูกอีกประมาณ 3 ร่องนะครับ 3 ร่อง ประมาณ2ร่องละ200กว่าหลุมนะครับ200หลุม นี่ครับ เด็ดใบออกเยอะมากนะครับ ดอกตัวผู้เยอะมากนะครับ ไม่ค่อยมีลูกเลยนะครับแตงหน้าฝน บำรุงยากนะครับ พ่นแมลงผมก็ใช้อะบาเบกตินนะครับ แล้วก็85อะไรสักอย่างนี่แหละครับสองสีเหลืองๆนะครับ โอเคครับงั้นก็ฝากเป็นกำลังใจติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ